สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ จากร้านสาธิตวิทยุ วันนี้จะมา นำเสนอนะครับ สินค้าตัวใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น DN32 ADAT นะครับผม ADAT นะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ใช้สำหรับ record ทำอะไรได้มั่งนะครับผมตัวนี้สามารถบันทึกและเล่นพร้อมกันได้สูงสุดที่ 32 ช่องนะครับ ที่ 48 กิโลเฮิรตซ์นะครับผม ใช้สำหรับ mix Midas และ Behringer นะครับมีรูปร่างหน้าตาด้านใน คุณสมบัติของมันนะครับ มันมีขั้วต่อเป็น optic ให้นะครับผม ทั้ง Input และ Output นะครับ เข้า 4 ออก 4 Input และ Output นะครับ เป็นแบบ BNC สำหรับ sync กับอุปกรณ์นอกได้นะครับ เหมาะในการบันทึกในสตูดิโอและการถ่ายทอดสดนะครับ ด้วยโปรแกรมบันทึกแบบ HD ครับผม ส่วนการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อแบบ fiber optic ช่วยกระจัดเสียงสัญญาณรบกวนนะครับ ได้อย่างดี ตัวนี้โปรแกรมมีประกันให้ 3 ปีนะครับ ออกแบบในประเทศอังกฤษ คุณสมบัติเยอะแยะมากมายเลย ใช้ดีมากนะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาของยี่ห้อ KLARK TEKNIK ครับผม นี่คือหน้าตา ของตัวอุปกรณ์นะครับ ดีไซน์สวยงามสำหรับ mix Midas และ Behringer นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้านะครับ เข้ามาดูเข้ามาชมกันได้นะครับผมที่ร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์นะครับ หรือจะติดตามพวกเราย้อนหลังได้ที่ช่องสาธิตสุราษฎร์ Channel นะครับผม เข้าไปดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ